แนะนำมาในพยายามสองนะคะก็จะเป็นเปิดดังนั้นเราก็เปิดไม่ได้ที่โครงสร้างอาคารสมัยนั้นเปิดออกไม่ได้ ด้านหน้า ค่ะมันก็จะมีเปิดตรงนี้ ต่อไปก็ในเรื่องของเอกสารของท่านได้ทราบนะคะตอนนี้ก็ทำเอาไว้หมดแล้วนะคะเอกสารก็อยู่ที่การพูดถึงนะคะซึ่งก็ได้รู้กันว่า ไม่เคยบอกเขาเป็นคนทำ อาจจะเป็นแค่บอกว่า เอา
โลหรือไม่ตี
ไม่ที่เอ็กไม่ที่เอ็ก
ให้ไวตูน
ให้ไวเดี๋ยวหลุด
เดี๋ยวมันจะเหยียบหนี
เดี๋ยวหลุด
เฮ้ยเราไม่ทันหรอกพี่
จริงเหรอ พูดไปหายกูขำกิ้ง
คนมันกลัวมันจะมันรู้ตัวมันหนี
เอาหน้าเดี๋ยวผมจะพาเป็นเดอะฟาสเลยนะมันหนีอ่ะ
อยู่
ไอ้เหี้ยเผลอๆอยู่ร้านนี้เนี่ย
เฮ้ย
อย่าบอกนะ
มันโน่นไปขึ้นนู่นเปล่า ขึ้นนู่น
น่ะ
ร้านนี้
เลี้ยวอ่ะ
เรียบร้อย
แจ็คพอตครับ
ตรงนี้เอง
เอาของมาขายแล้ว
Game over
ร้านมันอยู่นี่แน่ผมก็ว่า
ร้านของเก่าอย่างนี้ อ่าถ่ายช่องนี้ เห็นมองไม่เห็นแล้ว นู่นเลย
ทำ
เด็กๆเหรอนึกว่าเขานึกว่านมตรงนี้
ไม่ไม่นี่ครับ อันนี้รถลุง
ใช่ครับ เด็กกราบกราบ มันไม่ได้ แสดงแสดงว่า ไม่ได้เจตนาเลย จะลืมน่าจะลืม
ฟังไง ลืม
น่าจะลืมผมจำได้อยู่เขาบอกว่าสิบสองขวดร้อยบาท
เออ ครับซื้อประจำมาตรงนั้นอ่ะ
ไม่เคยซื้อเลยครั้งแรกเลยครับ
เออแล้วก็ลืมใช่ไหม
ลืมน่าจะลืมครับผมผมไปกับเด็กสองคนผมจำได้อยู่ครับผม
ครับ อืมครับครับแล้วไงต่อแล้วไงต่อเล่าให้ผมฟังหน่อย
ไม่มีอะไร
นี่ก็ลืม
ผมก็ลืมสนิทเลยถ้า
ครับ
ผมนึกว่าตามมาทวงไอ้นิ่งก่อนมาอยู่นี่
ครับเลยลืมเนาะ
ครับ ครับ
ครับผม
ลืมร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่ได้คิดโกงเลยครับ
ครับผม ครับอืม
ไม่จริงโกงทำไมเนาะร้อยร้อยบาท
ครับเออตอนนั้นลืมแล้วทำไมถึงลืมอ่ะปกติลืมบ่อยไหม
ก็ ไม่ค่อยลืมบ่อยเท่าไหร่หรอก
ครับแต่ก็ลืมก็
นานๆเอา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 งี้เอาผมไปปรับผมจะไปยอมชดใช้ให้เขาผมไม่คิดอะไรมากหรอกครับ
คงคิดอะไรอยู่อะเนาะ ครับ ครับครับโอเคโอเค
ผมยอมรับ
ครับครับ
ถ้า รูปภาพถูกต้องแล้ว
ยอมรับนะเหตุการณ์นี้ยอมรับนะว่าเป็นลุง
ครับ รับรับเลย
รถลุงนะ
ครับ
ครับรถลุง
ครับ
แล้วคนขับก็ลุง
ฮะ